สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูอาหารหมูอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นมันสำปะหลังนะครับ เป็นมันสำปะหลังสดนะครับ ไปขุดมา เมื่อกี้นี่ครับ ดูครับโอ้ยดูนะครับดู หมูป่าชอบนะครับ ดูนะครับ อันนี้ จะให้มันสดๆเลยนะครับ ดูนะครับ มันสำปะหลังครับกินได้นะครับ แต่ต้องให้มันเคยก่อนนะครับ ถ้าสับตากแดด ตากแห้งจะดีมากนะครับ สำหรับหมูที่ยังไม่เคยกินนี่แนะนำให้ ตากแดดดีกว่านะครับตากแห้งดีกว่าครับถ้าเป็นมันเส้นนะครับ ดูนะครับ ถ้ายังไม่เคยกินนี่มันจะเมานะครับ แต่หมูที่นี่กินประจำอยู่แล้วนะครับมันจะไม่เมาเพราะมันเคยกินแล้วครับ เดี๋ยวให้ ที่นี่จะให้ง่ายๆครับ ให้แบบง่ายๆครับให้อย่างนี้เลยครับ ให้มันแย่งกัน เอาเลยครับเนี่ย ไม่ต้องเรื่องมากครับ เห็นไหมครับมันปีนกินเองเลยครับ <laughs> เป็นไงครับความสามารถพิเศษครับ หมูที่ตาย หมูที่นี่แข็งแรงครับ หมดจากมันแล้วต่อไปเป็นนี่ครับมาดูนี่ครับนี่มะเขือครับ เลี้ยงง่ายครับหมูที่นี่กินมันกินมะเขือครับ เทกินแบบนี้เลยครับง่ายๆครับ ของส่ง เป็นไงครับอาหารลดต้นทุนครับ มันสำปะหลังมะเขือ ดูว่า <laughs> ปีน เดี๋ยวกันกัน อ่า <laughs>